สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวิดีโอนี้เราจะมาดูว่ามีความจริงอะไรอีกบ้างที่เราจำเป็นต้องรู้สำหรับการส่งผ่าน array เข้าหาฟังก์ชันแบบนี้ครับ โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่สร้างมาจาก สอง วิดีโอก่อน ซึ่งก็คือเป็นฟังก์ชันที่สามารถทำการหาผลรวมของ array หนึ่ง มิติได้แบบนี้ครับ ผมจะลองรันโปรแกรมนี้ดูซึ่งก็คือสามบวกสี่บวกสิบ บวกสามก็จะได้ ยี่สิบ นะครับผม ก็จะได้ ยี่สิบ ขึ้นมา แล้วตรงนี้นะครับผมแค่นี้ เรามาดูว่า ในการผ่าน array เข้าหาฟังก์ชันเนี่ย มันทำงานจริงๆกันยังไง ก่อนอื่นทบทวนก่อนว่า ถ้าสมมุติว่าฟังก์ชันมันผ่านไปแล้วมันจะกลายเป็น local ใช่ไหมถ้าสมมติว่าคุณผ่าน n มาตรงนี้ ตรงนี้ครับ n ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น local ในนี้ ดังนั้นถ้าคุณเปลี่ยน n ตัวนี้ n ตัวนี้ก็จะไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็น local ของมันแล้วไง มันมันทำการ copy ตรงนี้มา มาให้ n ดังนั้นถ้าสมมติว่า n เปลี่ยนเป็น สิบ ตรงนี้มันก็จะยังเป็น เก้า เหมือนเดิมนะครับผม สมมติว่าตรงนี้จะเป็น variable ก็ตาม แต่ว่า array ล่ะ array มันเป็นยังไง array มันผ่าน address อืม address address มันไม่ใช่ value address มันไม่ใช่ มันไม่ได้เก็บค่า แต่ว่า address มันเป็นที่อยู่ของ อ่า มันเป็น address นะครับ <laughs> address มันก็เป็นที่อยู่ของค่าข้อมูลของตัวนั้น โอเคครับ เรามาดูตรงนี้กันก่อน ในที่นี้ array ของเรามี เก้า ตัวใช่ไหมฉะนั้นตัวที่ศูนย์ของเราก็อยู่ตรงนี้ ตัวที่ศูนย์ของเราเป็นอะไรนะ ตัวที่ศูนย์ของเราเป็น สาม โอเคครับ ก็จะเป็น สาม สี่ แล้วก็ สิบ ใช่ไหม แล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สาม อีกทีหนึ่ง แล้ว เฉพาะ array name เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็คือ address ใช่ไหมครับ ที่เราผ่านมาเราผ่าน address เข้าหาฟังก์ชัน เอาจริงหรือเปล่า เรามาดูกันเลย ในที่นี้ครับ ก่อนอื่นที่จะ print sum ออกมาเนี่ย เอาตอนแรกผมจะไม่ print sum นะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าโปรแกรมนี้มัน work ดังนั้นเราไม่ต้องการผลลัพธ์อะ ก่อนอื่นผมจะ print ตรงนี้ว่า เอ่อ มันจะเป็น address ของ array แบบนี้นะครับ ก็คือ end line มันซะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นก่อนก่อนที่มันจะ return sum เนี่ย ผมจะให้มัน print address ของ a ก็คือแค่นี้นะครับผม end line มันซะ ผมจะลองรันโปรแกรมนี้ดู เห็นไหมครับ มันเหมือนกันทุกอย่าง ตอนแรกที่มัน print โปรแกรมมันวิ่งมาหาตรงนี้ใช่ไหมครับ มาหาฟังก์ชัน แล้วฟังก์ชันตัวนี้มันก็ทำการ calculate เสร็จ calculate เสร็จแล้วมันก็จะ print address ของตัวนี้ ซึ่ง address ของตัวนี้มันไปเท่ากับ address ของตัวนี้ไงครับ เห็นไหมครับ ก็คือในตรงนี้นะครับ บรรทัดที่ สอง ของเราก็คือ address ที่อยู่ใน main บรรทัดแรกคือ address ที่อยู่ในฟังก์ชัน อืม น่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราเรามาดูว่าไอ้สองอันเนี้ยมันแยกออกจากกันหรือเปล่าแบบนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยน address แบบนี้นะ ถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนจาก เอ ศูนย์ ตรงนี้ ซึ่ง ซึ่ง เอ ศูนย์ ในนี้มันเป็น สาม ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมเปลี่ยน เอ ศูนย์ ในเนี้ยให้เท่ากับ เก้าร้อย แบบนี้นะครับ แล้ว แล้วในแล้วใน a ตรงเนี้ย a ศูนย์ตรงเนี้ยจะเท่ากับเท่าไหร่แบบนี้นะครับผม ผมก็จะลองพิมพ์ในที่นี้ก็คือ a ศูนย์แบบนี้นะครับ end line มันซะ ผมก็จะลองรันดูเอาปิดตรงนี้ก่อน a ศูนย์เอาผิดตรงไหนอ๋อไม่ใช่ a ศูนย์ครับ ต้องเป็น array ศูนย์แบบนี้ครับ ก็คือเราใช้ตัวนี้ถูกไหมครับโอเคครับ ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันคือ เก้าร้อย ทั้งที่เราไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็น สาม ของมันอยู่ดีๆ ใช่ไหม ดังนั้นถ้าก่อนก่อนจะมาถึงฟังก์ชันเนี่ย มันก็จะต้องเป็น สาม นะครับ ซึ่งในตรงนี้เห็นไหมครับ อันแรกมันเป็น สาม พอมันเข้าหาฟังก์ชันเสร็จ แล้วฟังก์ชันทำการเปลี่ยนมันไง ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันเปลี่ยนมันจาก สาม เป็น เก้าร้อย พอมันปริ้นอีกทีนึง เอ ศูนย์ ก็จะเป็น เก้าร้อย เอาละครับ เราก็จะได้ข้อสรุปแล้วแหละว่า ถ้าเราผ่านฟังก์ชันเออถ้าเราผ่าน array ไปหาฟังก์ชันเนี่ย เราผ่าน address ของมัน แล้วฟังก์ชันเนี่ย มันจะทำงานกับค่าที่แท้จริงเลยนี่ครับ คุณผ่าน address มาฟังก์ชัน มันจะเป็นประมาณว่า มันจะบอกว่านี่นะ ตรงนี้นะ address ตรงนี้นะ มันก็คือ address ที่อยู่ที่อยู่ตรงนั้นนะ ซึ่งก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็คือ address ในฟังก์ชันเนี่ยมันก็จะเก็บค่าตัวนี้ไว้ แล้วมันก็จะทำงานกับตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะทำงานตรงนี้ไปเรื่อยๆ แค่นี้แหละครับ พอพูดมาถึงตรงนี้ บางคนอาจจะเกิดข้อขัดแย้งนะครับ บอกว่าเกิดข้อสงสัยว่า เฮ้ย มันขัดแย้งกันหรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณผ่าน value เข้าหาฟังก์ชันเนี่ย มันจะทำการ copy มาใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมติคุณผ่าน array ทำไมมันไม่ copy มา จริง ๆ แล้วมัน copy นะครับ เพียงแต่ว่าในเนี้ยมันเป็นชนิด มันก็คือ ตรงนี้มันคือ pointer นะครับ แล้วตรงนี้มันก็คือ address มัน copy address ตัวนี้นะครับผม มาให้ pointer ตัวนี้ ซึ่ง pointer ตัวนี้สามารถเก็บค่า address ตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ แต่เพียงแต่ว่า เพียงแต่ไอไอ pointer ตัวเนี้ยมันดันไปชี้ไอที่เดียวกันไง เนี่ยเห็นไหมครับ ตอนแรกมันจริง ๆ แล้วมันก็จะมีอยู่ สอง อันนะครับ ตอนแรกตรงนี้มันก็มี address ของมันอยู่ดีๆ ใช่ไหมครับ พอคุณผ่านฟังก์ชันมา คุณก็จะ copy ให้ไอตัวนี้ นี่นะครับ ตอนแรกมันชี้ไป ตอนแรกมันก็ชี้ชี้โดชี้เดนะครับ ชี้ไม่รู้ชี้ไปไหนไม่รู้ คุณประกาศ pointer มา มันไม่รู้จะชี้ไปไหน แต่ว่าพอคุณ pass ตัวนี้มานะครับ ก็คือ address ของตัวนี้ pass มาหาตัวนี้ มันก็จะทำการ copy address ของตัวนี้มาให้ pointer ตัวนี้ ดังนั้นไอตัวนี้มันก็รู้ว่า อ๋อ ชีวิตนี้นะ ฉันจะต้อง point มาที่นี่ ตึ๊ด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 แบบนี้นะครับ มันก็จะ point มาที่นี่ แต่ว่าไอ้นี่ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นมัน point มาที่นี่ เอาละสิ น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ก็คือว่าสอง สองอันนี้ point ที่เดียวกันนะครับ ถ้าสมมติว่าผมใช้ size of ตัวนี้ ผมก็จะต้องได้อ่า address ผมก็จะต้องได้พื้นที่ของทั้งหมดของ array เก้า ใช่ไหมครับ ผมจะลองรันโปรแกรมนี้ดู ตรงนี้ถ้าสมมติว่าก่อนอื่น ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำเรามาทำโค้ดของเราให้สะอาดก่อน ตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วครับ ก็จะไม่มีละ ตรงนี้ก็จะไม่มีละ แบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้อ่า print นี้ก็จะไม่มีละ คือไม่มีทุกอย่างเลย ผมจะลองรันดู ตรงนี้คงจะไม่มีอะไร มี สาม สาม มาจากไหน สาม มาจาก อืมอันนี้ครับ print ตัวนี้ออกแบบนี้นะครับ ผมก็จะลองลบดูโปรแกรมนี้ทำงานถูกต้องแต่ว่าจะไม่ print อะไรนะครับผม โอเค โปรแกรมนี้ไม่ print อะไร ตอนแรกอะผมอยากให้ print size of array แบบนี้ครับ ก็จะ cout size of array แล้วก็ end line มันซะแบบนี้นะครับ ผมจะลองรันดู ซึ่งเราก็จะได้ สามสิบหก เก้า สี่ สาม หก ใช่ไหมครับ เพราะนี้มี เก้า ตัว และ int ของผมเนี่ยมันคือสี่ไบต์ดังนั้น เก้า สี่ สามสิบหก โอเคครับ แล้วเรามา print ไอ้ตรงนี้ดูกันดีกว่าว่า size of a เนี่ย size of oh my god แบบนี้นะครับ size of a เท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นมันก็จะวิ่งก่อนอื่น เราบอกว่า from function แบบนี้นะครับ <coughs> แล้วตรงนี้ก็จะเป็น from main นี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาพระไปสวดนะครับ เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้มาจาก main จริงๆหรอก เพราะว่าไอ้ main ตรงนั้น <laughs> เขาเอาไว้เผาศพ โอเคครับ เรามารันดูกันเลย ซึ่งก็คือว่า เห็นไหมครับ from function แค่ สี่ เอง แล้วก็ from main สามสิบหก เห็นไหมครับ เหมือนที่เราคิดไว้เลยเห็นไหม ถ้าสมมุติว่า <coughs> from function ก็คือตัวเนี้ย มันก็คือ address ของตัวนี้ ซึ่งก็คือ int address ของ int เนี่ย มันเก็บไว้ใน pointer ตัวเนี้ยมันเก็บแค่สี่ไบต์เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือสี่ไบต์จากนี้จากฟังก์ชันนะครับ ยาวๆ ฟังก์ชันอยู่ข้างล่าง แล้วตรงเนี้ยมันมาจากไอใน main เห็นไหมครับ ใน main มันก็คืออ่าตรงนี้ทั้งหมดมันก็คือ address ของที่ชี้นี้ทั้งหมดแบบนี้นะครับ ก็คือว่ามันมันไม่ใช่ชี้ทั้งหมดนี้ซะทีเดียวคุณ แต่คุณเข้าใจที่ผมหมายความใช่ไหมครับผม ซึ่งก็คือแบบนี้แหละครับ เอาละครับมาดูกันต่อมีอะไรอีก อืมคิดว่าไม่มีแล้วครับ ถ้ามีอะไรก็จะมาพูดในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามข้างล่างครับ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจเองนะครับว่า <laughs> ตรงนี้ ไอ main point ของวิดีโอนี้คืออะไร แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ